คือต้องบอกก่อนว่า
ครับ
วิหารเนี่ยจริงๆไม่ได้อยู่ในใจที่อยากสร้างเลย
ไม่อยากสร้างเลย
เพราะว่าหนึ่งการสร้างมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดูแลแค่หนึ่งวันสองวันสามวัน
อือฮึ
มันต้องดูแลไปชั่วชีวิต
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สองคืออุปสรรคเรื่องใหญ่ที่สุดของการสร้างวัดวาอารามหรือสร้างวิหารก็ตามก็คือเรื่องเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างอะไรเนี่ยเราต้องมีเราต้องมีวัตถุที่ประสงค์ที่ชัดเจนก่อนว่าเราจะทำไปทำไม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในครั้งแรกที่พี่นิวจะทำเนี่ยตอนที่ตัดสินใจอยากทำวิหารเนี่ย
อือฮึ
ณเวลานั้นเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะท่านกวนอูบอกแค่ว่าให้สร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ชื่อรูปปั้นว่าปางพิทักษ์แผ่นดิน
ปางพิทักษ์แผ่นดินแปลว่าปางนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนมาก่อน
อืม
เอ่อปางเนี้ยกวนอูมีทุกที่ครับเพียงแต่ว่าท่านให้ชื่อว่าพิทักษ์แผ่นดิน
ครับ อือฮึ
พิทักษ์แผ่นดินแปลว่าปกป้องในสิ่งที่มีคุณค่าในแผ่นดินนี้
ครับ
ซึ่งณเวลานั้นก็คือเอ่อในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านยังทรงประชวร
อืม ค่ะ
อืม
ท่านก็เลยอยากให้สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจที่ให้คนมาร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ
อื
อ๋
ม
ซึ่ง
อ
ในเวลานั้นน่ะเราก็มองว่าเราเด็ก
ครับ
วัยวุฒิคุณวุฒิธรรมวุฒิโดยเฉพาะทรัพย์ไม่พร้อมสักอย่างหนึ่ง
อืม อือฮึ
แล้วเราก็ไม่เชื่อว่าการสร้างอะไรแบบนี้มันจะสร้างได้ง่ายๆก็เลยไม่ได้คิดจะทำ
อือฮึ
จนวันหนึ่งหลังจากที่พระองค์ท่านเนี่ยกลับคืนสู่สวรรคาลัยแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเราก็ไม่ต้องทำแล้วสิเพราะว่ามันก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะทำไปด้วยวัตถุประสงค์อะไร
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายท่านกวนอูก็บอกว่ายังไงก็ต้องทำไว้
ครับ
วิหารที่สร้างด้วยเศษเงินหรือสถานที่ที่ปฏิบัติแล้วสร้างด้วยเศษเงินมีเยอะ
อืม
คำว่าเศษเงินของท่านหมายความว่าไม่ได้สร้างที่เกิดจากศรัทธาแต่สร้างที่เกิดจากการว่าสร้างเพราะคนนี้
อืม อืม
สร้างเพราะว่าคนนี้อยากให้สร้างสร้างเพราะคนนั้นขาดเหลืออะไรก็ไปบอกให้เราสร้าง
ครับ
อ๋อ
ครับ
ท่านก็เลยอยากได้วัดที่ได้มาจากจิตใจคน
อือฮึ
อืม
ตอนนั้นผมก็เลยถามว่าไอ้คำว่าวัดจากจิตใจเนี่ยมันต้องมาจากยังไง
อืม อืม
อ่าผมก็เลยถามท่านท่านก็บอกว่าให้ทำแหวนขึ้นมาเป็นแหวนฮวงจุ้ยถ้าเราไปขอคนหรือเราพูดออกทีวีอ่ะห้าบาทสิบบาททุกคนโยนได้หมด
อ๋อ
อืม
ครับ
อ่ะแต่ถ้าเกิดแหวนฮวงจุ้ยวงหนึ่ง สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
ครับ
คำถามคือถ้าคุณไม่อยากร่วมสร้างเนี่ยคุณจะซื้อไหม
อืม
เออ
อืม
ซื้อ
มันเป็นบททดสอบจิตใจคน
ครับ
แต่ก็ไม่คิดว่ามีสาธุชนมากมายเลยร่วมกันซื้อแหวนนั้น
อืม
ครับ
ซื้อแม้กระทั่งยังไม่เห็นของ
อืม
เพราะทุกคนอยากให้วิหารเกิดขึ้น
อืม
อืม
จนผมได้มีโอกาสรวบรวมเงินได้ส่วนหนึ่ง ผมก็เลยไปคุยกับทางห้างเดอะวอล์คราชพฤกษ์
ครับ
นะฮะเราก็เลยเป็นวัดแห่งแรกที่อยู่ร่วมกับห้าง
อืม
อืม
ก็คือไปเปิดวัดอยู่ในห้าง
อ่าฮะ
อื ม
ครับออยู่ในอยู่ในชั้นสอง
อ่า
นะครับทำไมวัดไปอยู่ในห้างเพราะท่านกวนอูอยากรู้ว่าถ้าเราสร้างแล้วอ่ะจะมีคนมาป่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เออก่อนที่เราจะมีเป็นตึกเนี่ย
ครับ
เหมือนเป็นการทดสอบอะไรบางอย่าง
หนึ่งดูก่อนว่าเราอ่ะดูแลไหวไหม
เออ ครับ
ครับ
สอง เรารับผิดชอบไหวป่ะ
อืม
สามคนมาป่ะ
อืม
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่มันไม่คาดคิดคือคนมามหาศาล
ครับ
อืม
อืม
มหาศาลจนล้นออกไปตรงระเบียงทางเดินจนยาวไปถึงลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งลงไปทางเดินบันไดอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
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 วินาทีนั้นเลยได้คำตอบเลยว่ายังไงก็ต้องทำ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ถามว่าการสร้างทุกอย่างถึงแม้จะเป็นริวจิตสัมผัสก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอุปสรรค
อืม
อุปสรรคแรกเลยคือที่ดินจะไปเอาที่ไหน
ครับอืม
อืม
ที่ดินในกรุงเทพแพงบ้าง
แพงมาก
ครับ
ร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาขายสิบเก้าล้านยี่สิบล้านยังไม่ต้องซื้อตึกเลย
อืม ครับ
ตอนนั้นก็เครียดว่าจะทำยังไง
อืม
นะครับ บวกกับที่ว่าเราต้องตอบคำถามชาวบ้านว่าตกลงสร้างหรือเปล่า
อืม
เพราะคนซื้อของแล้วอะ
ครับ
อืม
เขาก็อาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยเอาเงินไปทำอะไรวะ
อ่าเอาเงินไปเก็บไว้ทำไม
อะไรอย่างเงี้ยสร้างจริงหรือเปล่า
ใช
เออไม่ส่ร้างนี่หว่าอะไรอย่างนี้
อ่า สุดท้าย ผมก็ ตัดสินใจออกจากห้าง
ครับ
เพื่อที่จะหาที่ดินแต่ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนก็จุดธูปบอกท่านกวนอูว่าถ้าเกิดไม่มีบารมีพอจะทำ
อ่า
ก็ขอไม่ทำนะ
อืมหืมอืม
อืม
ไอ้พระที่มีทั้งหมดที่อยู่ในห้างเนี่ยเดี๋ยวจะไปบริจาคตามโรงเจเลยพอบอกท่านกวนอูเสร็จ
หืม
คืนนั้นหลานก็เดินมาปลอบใจแบบประมาณว่านะริวนะริว ไปบางแสนไป พอดีว่าหลานน่ะเขาซื้อบ้านที่บางแสน
ครับ
ครับ
แล้วเขากำลังตกแต่งอยู่เขาบอกอย่างน้อยก็ถ้าเครียดมากก็ไปพักผ่อน
อืม
อืม
อ๋อ
อ๋อให้ไปพักก่อน
อ่าผมก็ไปพักผ่อนปรากฏว่า
พักผ่อน
ครับ
พอไปถึงปุ๊บห้องกินข้าวเนี่ยมันขาดมันขาด chandelier
ครับ
ผมก็เลยบอกอ่ะเดี๋ยวไปซื้อกัน
อืม
ปรากฏว่าใกล้ร้านอาหารเจที่ผมไปกินประจำเนี่ยมันมีร้านขาย chandelier อยู่ชื่อร้านวินสมาร์ทการไฟฟ้าผมก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงกับร้านนี้บอกอยากเข้าไปซื้อร้านนี้
ครับ อืมหืม
แต่ร้านบอกไม่เอามีสองร้านใหญ่กว่าให้ขับเลยไปอีกหน่อย
อืม
อืม
ปรากฏว่าไปถึงสองร้านนั้นเนี่ยโอ้โหโคมไฟเต็มไปหมดเลยนะแต่เรื่องแปลกคือถามอะไรก็ไม่มีก็เลยย้อนกลับมาร้านเดิม
ครับ อืมหืม
อืม
กลับมาร้านเดิมที่เราอยากมา
ครับ
ค่ะ
พอเดินเข้าไปปุ๊บด้วยความที่ยังอยู่ในภาวะโควิดผมก็ปิดแมสอย่างเงี้ยมันไม่มีใครจำได้
อืม
อ่าฮะ
สักพักหนึ่งอ่ะผมพูดออกมาว่าจะดู chandelier มีน้องคนหนึ่งชื่อส้มก็จำเสียงผมได้
จ้ะ
เขาก็ตะโกนลั่นร้านเลยพี่ริวมาพี่ริวมาปรากฏว่าเจ้าของร้านก็เดินลงมา
อ่า อ่า
อืม
คุณวินคุณวินก็เดินลงมาเสร็จแล้วเขาก็มองหน้าผมผมก็มองหน้าเขา แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันผมก็พูดแต่เรื่อง chandelier แล้วจะให้เขาไปติดเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็กลับไป วันรุ่งขึ้น เขาก็ส่งลูกน้องมาติดชันเฉลียที่ที่บ้านสักพักหนึ่งอ่ะคุณวินเขาก็โทรมาบอกว่า
เออ
บอกลูกน้องเขาว่าให้คุณริวรออยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวจะมาหาไอ้เราก็ถามว่ามาทำไม
ครับ
ถ้ามาดูดวงไม่ต้องมาเพราะไม่รับดู
อืมค่ะ
อ่า
เขาก็บอกเขาไม่ได้มาดูดวงเขาอยากมาหามาคุยธุระด้วย
ครับ
ปรากฏว่าพอเขามาถึงปุ๊บเขายื่นซองเอกสารให้เอาครับที่ดิน
อืโอ้
เอา ให้ที่ดินเลย
อ้าวแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าเราต้องการที่ดิน
เออ
นั่นแหละคือเหตุผลว่ารู้ได้ยังไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็คือพอหลังจากริวกลับปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปดูกับแฟนเขาซึ่งคนในร้านก็เป็นแฟนคลับริวอยู่แล้วก็ไปดูแล้วก็เจอเรื่องราวว่าริวอ่ะกำลังต้องการหาที่ดินที่จะสร้างวัด
ครับ ครับ
อืม
อ่าแล้วก็เราไม่ขอเราแค่บอกกับคนที่ดูว่าใครพอมีที่ดินที่ขายให้เรา
ครับ
ในราคาไม่แพงได้
ครับ
อืม
ฟรีเราไม่เอา
อืม
อืม
อ่าปรากฏว่าเขาเห็นเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอามาให้
ครับ
อืม
ก็เลยได้ที่ผืนนี้เราก็เลยถามเขาตรงๆว่าทำไมถึงอยากยกให้
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมั้งคุณริวเพราะเขาเพิ่งได้รับที่ดินจากคุณแม่ตอนต้นปี
อืม
อืมอืม
ครับ
แล้วเขาก็ยังคิดอยู่ในใจว่าไอ้ที่ดินผืนแค่เนี้ย
อืม จะไปทำอะไร
จะทำอะไร
เขาจะขับรถจากบางแสนมา
เออ
อ่า
ทำค่าเช่าก็ไม่คุ้ม
ครับ
อืม
เอ่อจะมาปลูกผักก็ไม่คุ้ม
ครับ
เออ
ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาไอ้ที่เนี้ยไปทำประโยชน์อะไรได้
ครับ
อืมอืมอืม
จนวินาทีที่เขาไปเห็นเรื่องราวที่ริวพูดถึงเรื่องการสร้างวิหาร
อืม
อืม
เขาก็เลยยินดีบริจาค
อืมอืม
อืม
อ่าพอโทรไปบอกแม่แม่ก็บอกแล้วแต่มึง
อืม
ให้แล้วก็
อ๋อ
ให้เลย
คืออยากทำอะไรมึงก็ไปทำ
ครับ
โอ้
อ่าก็เลยได้ ได้เกิดวิหารกวนอูขึ้นมา
อืมอืม
อืม
ทีนี้มันมีเรื่องแปลกคุณผู้ชมคือตอนนั้นผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่ที่จะมาทำวัด
ครับ
นะครับตอนนั้นท่านกวนอูเคยพูดไว้ว่าถ้าใครที่ติดตามผมในเทปมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมพูดว่าท่านขอแค่หนึ่งไร่ แต่ที่ตรงนี้มันแค่สองร้อยตารางวา
ครับผม
ครับ
ตอนที่ลงหลักปักฐานสร้างไปแล้วเนี่ยเราก็ยังมีคำถามอยู่ในใจว่าหนึ่งไร่คืออะไร
อืม
อืม
แล้วถ้ามีคนให้หนึ่งไร่จริงแล้วฉันจะไปไหน
อืม
อืม
ย้ายไม่ได้แล้วเพราะสร้างแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
นะครับปรากฏว่าหลังจากสร้างวิหารกวนอูเสร็จภายในหกเดือน
ครับ
นะครับก่อสร้างไปทุกอย่างก็ทำงานไปหกเดือนหลังจากนั้นก็มีสาธุชนมาไหว้พระเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรศัพท์มาบอกว่า เรื่องที่อ่ะจะเอายังไงเราก็งง
อ่า เออ
ที่ไหนอีก
มาทำไม
เออ
ฉันสร้างแล้วจะมาเอาที่ตรงไหนอีกเออ
เออก็เราสร้างแล้วที่เอายังไงเขาบอกเนี่ยฉันอยากให้เธอสร้างกวนอิมนะ
ครับ อ้าวเหรอ
เออ อย่างนั้นฉันให้ที่เธอเลยผืนหนึ่ง เราก็ตกใจใครวะ
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็ไม่ยอมปรากฏตัว
อืม
พอคุยจบเสร็จเรียบร้อย โทรมาบอกว่าเลขาฉันรออยู่กรมที่ดินนะวันพรุ่งนี้ไปเอาโฉนดด้วย
อื้อหื
รวบรัด <laughs> เออเออ
เออ รวบรัดเรียบร้อย
บทจะได้ได้มาแบบ
เออเออ
ก็เลยได้ที่ดินด้านข้างนี้มา
ว่า
อ่าฮะ
ก็คือ
ข้างๆเลย
ท่านประธานบริษัทบิ๊กคาเมล่า
อ๋
ครับ
ที่เป็นบริษัทจำหน่ายกล้อง
อ ค่ะ
ค่ะทั่ว
เรา
ครับ
ประเทศไทย
เออ
เราเป็นลูกค้า
เลย
อ่า
อยู่
เป็นผู้ใช้อยู่
ท่าน
อืม
ท่านเมตตามากเห็นว่าเราสร้างจริงหรือก็ถามท่านว่าทำไมท่านถึงแบบ มาให้มาให้ความเชื่อกับเด็กคนหนึ่ง
ครับ
ที่ไม่ได้แต่งตัวเป็นนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรม
อืม
ครับ
อืมอืม
ท่านบอกว่าฉันไม่ได้เฝ้ามองเธอมาสองวัน
ครับ
ฉันรู้จักเธอตั้งแต่วันแรกที่เธอออกรายการโทรทัศน์จนถึงทุกวันนี้ฉันเฝ้ามองดูมาเธอตลอด
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วสิ่งหนึ่งที่ฉันเห็นมาโดยตลอดว่าเธอบอกจะสร้างจะสร้างฉันก็จะดูว่าเด็กคนนี้มีปัญญาจะสร้างจริงไหม
อืม
อืม
แล้ววันหนึ่งเด็กคนนี้ก็ทำได้อย่างที่ท่านได้เห็น
ครับ
ครับ
ท่านก็เลยมอบที่ดินผืนนี้มาให้
ด้านข้าง
ติดกันเลย
ใช่ครับ สรุปก็คือที่กลับมาชนกันจากสองร้อยกับสองร้อยรวมกันเป็นหนึ่งไร่พอดี
โอ้โหสุดยอดคนลุก
อ่าฮะ
แล้วในความมหัศจรรย์มันไม่ได้มีแค่นั้นครับผมไปเห็นในโฉนดแล้วผมก็ตกใจ
ครับ
เจ้าของเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชื่อนายกลปภึกนามสกุลลิ่มอาภรณ์ ส่วนผมชื่อนายปารวัตรลิ่มรัตนอาภรณ์
แค่เดียวกัน
แซ่เหมือนกัน
แท้เดียวกันอาภรณ์เดียวกัน
อืม อืม
แต่ที่ดิน ที่ไม่ได้สร้างวัดก็เลยเป็นแค่รัฐ ลิ่มอาภรณ์
ครับ
แต่พอมาเป็นที่ดินของคนสร้างวัดคือรัตนอาภรณ์
อื
แล้วเจ้าของที่ดินเดิมก็คือที่ดินหนึ่งไร่พอดีไม่มีเศษไม่มีเกิน
ม ครับ
อืม
ตามที่ท่านกวนอูบอกไว้เลยว่าหนึ่งไร่
อืม
อืม
อุ๊ยขนลุกนะนี่นี่นี่คนพูดขนลุก
ก็เลยตอนนี้ก็เลยรวมมาเป็นหนึ่งไร่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ภายในระยะเวลาเพียง ไม่ถึงปี
ครับ
อ๋อ
แล้วเรากำลังก่อสร้างวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมทองเหลืองสูงเก้าเมตร
ครับ อืมหืม
ประดับด้วยเพชรแท้
ครับ
นะครับเพื่อมอบไว้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวของที่นี่
อืมหืม
นะครับองค์พระโพธิสัตว์ ถ้าไม่ผิดพลาดก็จะมีถ้าไม่เม็ดห้ากะรัตก็คือสิบกะรัตเป็นเพชรแท้
ครับ
อืม
นะครับส่วนองค์โพธิสัตว์องค์จำลองที่เป็นประธานอยู่ด้านในจะเป็นเพชรสองกะรัตแล้วก็ประดับด้วยอัญมณีทั้งหมด
อืมหืม
ก็ได้รับความกรุณาจากท่านประธานบริษัทบิ๊กคาเมล่า
ครับผม
นะครับท่านก็ประทานตรงนี้มาให้ด้วย
อืม ครับ
ร่วมสร้างให้เสร็จนั่นเองครับแล้วก็
อืม ครับ
เรื่องแปลกอีก พอริวไปกรมที่ดินกลับมาปุ๊บ เราก็นึกในใจว่าเอ๊ะได้ที่มาแล้วอ่ะ
อืม
จะถมยังไง
ครับ
อืม
เอาดินที่ไหน
ครับ
อืม
ปรากฏว่า มี เท่าแก่แกมาไหว้พระ เราก็บอกเฮียชาติเฮียชาติพอจะรู้จักเจ้าถมดินไม่แพงไหม
อืม
เขาบอกเฮ้ยคุณริวไม่ต้องบ้านผมอะกำลังถมพอดีเลยอย่างนั้นผมถมไม่วัดฟรีเลย
อืมสองร้อยตารางวานี้
พอเราได้ที่ดินปุ๊บเราได้ดินเลย
ครับ
อ๋อ
แล้วแกล้อมรั้วให้เสร็จแล้วก็ทำถนนให้ชาวบ้านด้วย
อืม อ๋อ
งง
งงด้วย
อืมงง
มาก
<laughs> สุดยอด
เร็วรวดเร็วทันใจ
งง
อ่าฮะอ่า
มาก
พอหลังจากได้ที่ดินปุ๊บ เราก็คิดต่อว่าแล้วเราจะสร้างได้เมื่อไหร่
ครับ
ก็เลยคิดว่าอ่ะถมแค่เป็นลานจอดรถไปก่อน เพราะเราคงไม่มีปัญญาจะสร้าง
อืมฮึ ครับ
ครับ
จู่ๆก็มีไลน์เข้ามาแจ้งว่าหนูชื่อนุ่นนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทเสาเข็ม
อืม
อยากจะบริจาคสร้างเสาเข็ม สร้างวิหารกวนอิม ให้ไว้ที่นี่
อืม
พี่ริวก็ยังไม่เชื่อใจ
ครับ
ก็เลยบอกอย่างนั้นขอนัดพบ
อืม
แล้วก็มาเจอกันที่นี่ คุยไปคุยมาปุ๊บ คุณนุ่นบังเกิดความศรัทธา อย่างนั้นบอกว่าทั้งตึกเนี่ยฉันสร้างให้หมดเลย คือถ้าตามความเชื่อเนี่ยท่านกวนอูเคยพูดคำหนึ่งว่า
ในความรู้สึก
ทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรบังเอิญ
ไม่มีความบังเอิญ
พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้คำหนึ่งว่ามนุษย์ล้วนมีกรรมเป็นของของตน
ครับ อืม
มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นกรรมพันธุ์
อืม
มีกรรมเป็นแดนเกิด นั่นแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เรามาเจอกันอ่ะมันต้องไม่มีอะไรบังเอิญ
อืม
ครับ
อืม
อย่างที่ดินผืนเนี่ยใครจะไปคิดว่านามสกุลเดียวกันกับผม
อืมใช่ครับ
อืม
แต่ต่างกันแค่คำว่ารัตนะกับไม่มีรัตนะ
อืม
อืมฮึ
อืม
เออแล้วเป็นหนึ่งไร่พอดี
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ตอนนี้วิหารนะครับไม่ใช่ที่ดินแค่หนึ่งไร่นะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราได้เพิ่มเป็นสองไร่แล้ว
ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมฮะ
ในฝั่งตรงข้ามก็ได้รับการกรุณาจากท่านประธานบริษัทบิ๊กคาเมล่า
อ่าฮะ ครับ
ประทานให้เหมือนกันเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเลยเชื่อว่าในโลกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
มันอยู่ที่ธรรมะจัดสรรหรือกรรมจัดสรร
ค่ะ
อืม
ให้มาเจอกัน
ครับ
และการและตามกาลเวลาด้วย
ครับ ถูกต้องเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้สร้างสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยสิ่ง
อืม
ครับ
สำคัญที่สุดคือต้องเป็นประโยชน์
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ามีวัดไว้เพื่อ
ของตัวเอง
ของตัวเอง
ดึงดึงผลประโยชน์เข้าตัวเองไม่ใช่มีสถานปฏิบัติธรรมเพื่อ
อ่าฮะ อ่า
หาผลประโยชน์เข้าตัว
ฮะ ครับ
เราจะต้องให้สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมีประโยชน์ต่อสังคมและคนรอบข้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อเราจึงกล้าที่จะไปจดแล้วก็ขอแจ้งให้ตรงกับรัฐบาลว่าเราขอเป็นมูลนิธิ
อืม
แล้วในวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งมูลนิธิก็คือหนึ่งช่วยเหลือสังคม
อืม ครับ
ครับ
สองเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะ
ครับ
ครับ
นะครับที่หลากหลาย
ครับ
สามนะครับส่งเสริมอาชีพ
ครับ
ครับ
ช่วยเหลือคนยากจน
อืม
สี่เป็นศูนย์รวมนะครับในการที่เราจะระดม เงินเข้าของสิ่งของยามที่ประเทศชาติเกิดภัยพิบัติอะไรก็ตาม
อืม
อะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราจะเป็นศูนย์กลางและส่งต่อไปเรื่อยๆ
ครบเลย
ครับ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง